ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นั้นเอาเป็นที่พึ่งเสมอไปแหละอย่าไปลืมอย่าไปลืมที่พึ่งอันประเสริฐเราเกิดมาในโลกนี้เราก็มาพบพระพุทธศาสนาบรรพบุพรุษของเราได้นับถือ ได้นับถือและปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายชั่วคนแล้วจนมาถึงเราในปัจจุบันนี้เราก็ยังนับถือสืบต่อจากบรรพบุรุษของเรามาโดยความไม่ประมาทการนับถือพุทธศาสนานี้ มันก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไรเราแสดงความนับถือด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี่การนับถือก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละคือว่าเราต้องแสดงออกทังทางกายทางวาจาทางคิตใจให้ตนเองก็รู้และผู้อื่นก็รู้ว่าตนนับถือพุทธศาสนาจริง มันมีสัญ,ญลักษณ์บอกอยู่คนผู้นับถือบริษสนานั้นมีกายก็อ่อนโยนอ่อนน้อมทอมตอนนี่ไม่ถือเนื้อถือตัวการกล่าววาจาใดก็เป็นวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานไม่หยาบคายร้ายกาศ แล้วก็ชอบกล่าวแต่วาจาที่จริงมีเหตุมีผลถ้าเรื่องใดไม่จริงแล้วไม่เอามาพูดเลยแล้วก็ไม่พูดสออเสียดยุโยงให้ใครแตกรล่าสามขีกันอันหมนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของบุคคลผู้นับถือพุทราาธนา เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนให้คนเราทำดีต่อกันและกันพราะเราเกิดมาในโลกนี้เราไม่ได้เกิดมาคนเดียวเราเกิดมาอยู่ในที่ห้อมล้อมของคนหมู่มากเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มารดาบิดาปู่ย่าตายายแล้วก็ลุงป้าหน้าอา พี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวหรือตลอดถึงหลานเหล็นอะไรสืบต่อกันมานอกจากนี้แล้วก็ยังมีเพื่อนบ้านที่รวมกันอยู่เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลอำเภอจังหวัดตลอดถึงประเทศลองคิดดูดังนั้นเราเกิดมานี่ได้ชื่อว่า เกิดมาอยู่ในถ้ำกลางแห่งชุมชนดังนั้นแหละพระศาสดาจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้กระทำดีต่อกันและกันมอให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันถ้าว่าอยู่ร่วมกันแล้วเบียดเบียนกันอยู่อย่างนั้นก็หาความสุขความสงบไม่ได้เลย นี่ทุกคนเกิดมาในโลกนี้ต่างก็ต้องการความสุขเหมือนกันทั้งหมดเลยเกลียดต่อความทุกข์ทั้งนั้นเลยแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนตน <c oughs> เมื่อเราไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนเ,เราแล้วก็เราก็อย่าไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ต่างคนต่างก็สอนตนเข้าไปอย่างนี้นะอย่างนี้นะจึงได้ชื่อว่าเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งบุคคลผู้นับถือพุทธศาสนาเพราะในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสโดวยว่าอาเฮงซาปรมาธรรม,มาความไม่เบียดเบียนกันเป็นธรรมอย่างยิ่ง นี่แสดงว่าพระองค์ทรงเปล่งอุทานอันนี้ออกมาในตอนที่พระองค์เจ้าตัดสู้แล้วใหม่ๆนั่นน่ะนั่นแหนละพระพุทธพจน์นี้จึงเป็นอันว่าพระองค์เจ้าทรงพิจารณาเห็นแจ้งด้วยพระปรีชาญานโดยแท้จริงจึงได้เปล่งอุทานออกนั้นอ,อย่างว่านี้ออกมา คือหมายความว่าคนเราจะอยู่เย็นเป็นสุขได้นั้นก็เพราะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเท่านั้นเองนะเอ๋งองกันข้ามถ้าว่าเบียดเบียนซึ่งก,กันและกันแล้วก็หาความสุขไม่ได้เลย mm hmm. การเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นก็เท่ากับว,ว่าเบียดเบียนตนนั้นเองนะ mm hmm. เพราะว่า กรรมที่ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นให้เป็นทุกข์ร้อ,รอนนั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาผู้กระทํานั้นในภายหลังนี่เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดคิดได้อย่างนี้แล้วก็จึงได้เว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแม้ว่าตนจะไม่พอใจกับบุคคลคนนั้นอย่างไรก็ตามเราก็ พยายามกำหนดใจละอารมณ์นั้นไม่ส่งเสริมมันเพราะว่าถ้าส่งเสริมให้มันมีความขุนเคืองมากขึ้นไปมากขึ้นไปแล้วมันก็จะไปเบียดเบียนบุคคลผู้นั้นจะเป็นกรรมเป็นเวรต่อไปหาความสุขสงบไม่ได้นี่แหละการฝึกตนนะ การนับถือพระพุทธศาสนานี้ผู้นับถือพุทธศาสนาที่จะได้ผลจริง mm. ก็เป็นผู้ลงมือปฏิบัติตามพุทธโอวาทศาสนานี้ mm. ให้เต็มความสาม,มารถ mm. สิ่งใดที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้ละให้เว้นเราก็เพียรพยายามละเว้นตามสิ่งใดที่ทรงสั่งสอนให้กระทำบำเพ็ญให้เกิดให้มี ก็พยายามบำเพ็ญให้เกิดใ,ให้มีขึ้นในตอนอ,อย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้นับถือนับถืออย่างจริงจังไอ้นับถือแต่ว่าจาเฉยๆกล่าวออกมาว่าข้าเป็นชาวพุทธข้านับถือพุทธศาสนาแต่แล้วไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า การนับถือนั้นก็ได้ผลเพียงนิดหน่อยเท่านั้นไม่มากเลยเพราะว่าความนับถือเช่นั้นมันไม่สามารถที่จะลากความชั่วและกระทำความดีให้เกิดมีขึ้นในกายวาจาจิตของตนได้ <c oughs> ในาศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่พระองค์ทรงสอนให้ลงมือกระทำ ไม่ได้ทรงสอนให้บวงสรวงบูชากราบไหว้แล้วอ้อนวอนขอโชคขอลาบอะไรให้บังเกิดมีขึ้นโดยที่ตนเองไม่ต้องทำงานอะไรกากรรมลำบากอยากให้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นโดนบันดาลให้ได้สิ่งที่ตนต้องการปรารถนา อย่างนีนะ้หรือว่าอยากให้คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ช่วยดลบันดาลให้ตนมีลาบมียศมีสรรเสริญเยินยอมีความสุขกายสบายใจปราศจ,จากโรคภัยพิบัติอันตรายต่างๆหมู่นี้นะเอาอาธิษฐานอ้อนวอนขอให้คุณพระตนกรายนี้ช่วยให้ได้สิ่งที่ต้องประสงค์เหล่านี้ มีแต่เพียงแค่อ้อนวอนกราบไหว้เท่านั้นไม่ไหวพระคุณทั้งสามนี้จะช่วยผู้นั้นไม่ได้เลยต่อเมื่อผู้นั้นแหละลงมือกระทาตามเช่น <c oughs> อย่างว่าทรงสั่งสอนให้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาว่าดื่มจุราเมลยัยเครื่องดองของเมาทุกชนิดอย่างนี้เราก็ละเว้นตามเลยอ่ะ มไม่ต้องไม่ต้องหาเรื่องขัดข้องอะไรมาอ้างอิงมันละละมันไปเลยเพราะว่าเมื่อบุคคลมาละความชั่วเหล่านี้แล้วการกระทำความดีทางอื่นนั้นมันทำได้อยู่แล้วการทำมาหาเรี่องชีพอย่างอื่นซึ่งไม่ขัดต่อข้อศีลเหล่านี้มันก็ไม่อยู่นั่นแหละ บุคคลสามารถที่จะแสวงหาการงานต่างๆซึ่งไม่ขัดต่อศีลต่อธรรมเหล่านี้ได้อยู่ทำไมจะไม่ได้ล่ะ <c oughs> เช่นยกตัวอย่างการทําสวนทำนาหมูนี่ทำการค้าขายหมูนี่ถ้าหาว่าเราตั้งอยู่ในศีลแล้วมันก็ไม่มีโทษอะไรมันทำไปได้อยู่นี่ทำได้อยู่บุคคลผู้มีศีลก็ดี ทำนาก็ได้ทำสวนก็ได้ทำการค้าขายก็ได้ทำราชการงานเมืองก็ได้หรือเป็นช่างก่อสร้างอาคารสถานที่ต่างๆหมู่นี้นะมันทำได้ทั่าน,นั้นแหละผู้มีศิลเนี่ยไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปทรงบัญญัติห้ามแต่ผู้รักษาศีลแล้วห้ามไม่ให้ทำนาทำสวนไม่ให้ทำการค้าขาย ไม่ทําการช่างต่างๆนี้ไม่ใช่เพราะองค์ไม่ได้ห้ามแถมยังแนะนําสั่งสอนให้ขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพต่างๆเหล่านี้ให้เต็มความสามารถเลยมเมื่อได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วก็ให้รู้จักแบ่งสรรบบนส่วนใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ได้มมนพีพระพุทธเจ้าทรงสอนทั้งนั้นเลย แต่ว่าคนเรานั้นไม่คิดไม่วิจารณ์คำสอนของพระเจ้าให้ถี่ท่วนนะเลยพอได้ฟังได้ยินพุทธบัญญัติห้ามอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ท้อใจเลยไม่สนใจคำสอนเลยไม่น้อมเอามาวินิจฉัยเลยที่พระอ,องค์ทรงห้ามอย่างนั้นแล้วก็ทรงเน้นนำให้ทำอย่างนี้ อย่างนี้เราสามารถทำตามได้ไหมมีช่องทางใดบ้างอย่างนี้เมื่อมานอกเข้ามาพี่นามันก็ต้องมองเห็นช่องทางได้เลยแต่ว่าการที่บุคคลจะเ,เว้นจากคุทธบัญญัติได้ก็ดีทำตามข้อที่ทรงแนะนำสั่งสอนให้ทำได้นั้นก็ต้องเป็นผู้ทำตนให้เป็นคนมากน้อยสันโดษ เสียก่อนมันก็ยังทำตามคำสอนของพระุทธเจ้าได้ถ้าบุคคลยังทำตัวเป็นคนมากๆในปัจจัยทั้งสีน่นี้เกินขอบเขตแล้วบุคคลพวกนั้นย่อมไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ได้เลยเพราะว่าเ <c oughs> มื่อบุคคลมากๆแล้วอย่างนี้นะ หากว่าหาเอาโดยทางสุจริตไม่ได้อย่างนี้มันก็ต้องวางแผนหาเอาในทางสุจริตไปอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันมันความอยากมันท่วมท้นจิตใจมากนี่หาเอาในทางสุจริตนี่มันไม่ได้ทันความอยากความปรารถนามันก็เลยคิดวางแผนไปจี้ไปปล้นไปหลอกลวงช่อโกงต้มตุนเอาสมบัติของผู้อื่นมาได้อย่างง่ายง่ายอย่างนี้นะ พราะฉะนั้นการช่อโกงหลอกลวงต่างวนี้ก็จัดเข้าในสิขาบทข้อที่สองคืออธินาทานนั่นเองได้ถือว่าเป็นผู้ล่วงเกินสิขาบทข้อที่สองนั้นอันนี้แหะเพราะฉะนั้นให้พึ่งพาการศึกษาสำเนียกให้ดีการนับถือพระพุทธศาสนานี่ ถ้าบุคคลมาสำเนียกให้ดีแล้วอย่างนี้นะก็จะเห็นลู่เห็นทางที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระเทเจ้าได้ไอเราทำตัวเป็นคนมากน้อยสันโดษอย่างนี้นะมันแสนสบายเลยอะมากน้อยนั้นหมายความว่าต้องการอยากจะให้กิเลสบาปประธรรมในจิตใจนี้ให้มันน้อยเบาบางออกไปเรื่อยๆ ทำอย่างไรกิเลสบาประรมนี่มันจะน้อยเบาบางเราก็พยายามประกอบความเพียรทางจิตใจเข้าไปละมันเข้าไปที่มันจะน้อยลงไปได้ก็เพราะเราเพียรละมันไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่คนส่วนมากไม่ได้เพียรละกิเลสนะบาปประรมเหมือนกันนต่ตนทำตนลุ่มหลงทำบาปมาแล้วอย่างนี้ก็ช่างมันนอ,อ๋อบาปก็บาปไปทำยังไงมันจำเป็นนี่ คนส่วนมากคนส่วนมากเป็นอย่างนี้แหละ <c oughs> ไม่ไม่คิดว่าจะละบาปนั้นเลยเมื่อเป็นเช่นนี้จะไม่ให้บาปนั้นมันตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในสงสารอย่างไรเล่าอคิดดูให้ดีไอ้พวกที่บาปอากุศลาต่างที่ทนรุ่มหลงกระทมานั่น จกไม่ติดสอยห้อยตามให้เป็นทุกข์ไปในโลกหน้าต่อไปนั้นก็เพราะผู้ใดมารู้ตัวแล้วอย่างนี้เห็นโทษของบาปนั้นชัดชัดแล้วอธิษฐานใจเว้นหรือสมทานว่าตอนนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทำบาปอย่างนั้นต่อไปอีกอย่างนี้นะแล้วบาปที่ได้ทำร่วงล้ามาแล้วนั้นก็ยอมรับว่าเป็นบาปจริงเพราะยังไม่รู้ตอนนั้นน่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จะไม่ทําอีกต่อไปเลื้อต่อจะ <c oughs> <c oughs> ต่อจากนั้นก็ไหวพระภาวนาจเจริญเมตตาแผ่ไมตรีจิตคิดให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากันทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรูต่อกันและกันมาแต่ก่อน ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอจะได้ขอจะได้มีเวรมีภัยต่อกันและกันเลยอย่างนี้นะเรานั่งภาวนาสํารวมจิตใจให้แนวแน่แล้วก็อธิษฐานในใจอย่างนี้เสมอไปสัตว์จำพวกใดที่เราเคยเป็นศัตรูเคยเบียดเบียนมาอย่างนี้นะ ก็ขอให้อโาหาสิกรรมต่อกันและกันอย่าได้ผูกอาฆาตจองเวรนซึ่งกันและกันเลยกุศลผลบุญอะไรที่เรากระทำบำเพ็ญมาเราขออุทิศส่วนบุญกุศลนั้นให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรูเมื่อรู้รับรู้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศไปนี้แล้วขอได้อนุโมธนา เอาส่วนบุญกุศลเหล่านี้แล้วก็ขอให้บันลุถึงซึ่งความสุขในพบนั้นนั้นเถิดเราอาธิษฐานใจอุทิศส่วนบุญกุศลที่เราทำมาให้แต่สำนวนสมัยใหม่นี้เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะจะว่าอย่างนั้นก็ถูกเหมือนกันนี่ะเพราะว่าคนส่วนมาก เกิดมาในโลกเนี่ยซึ่งจะไม่ได้ทําบาปไม่ได้เบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นนั้นรู้มันจะไม่มีแต่การเบียดเบียนสัตว์นี่แหละนับว่าเป็นพื้นมาเสมอทีเดียวเราตั้งแต่รู้เรียงสามาจนตลอดมาได้ฟังคําสอนพระเจ้าแล้วจึงได้รู้สึกว่าการกระทําเช่นนั้นมันเป็นบาปเป็นโทษนี่นะดังนั้นหละ พระศาสดายังได้ทรงสอนในเจริญภาวนาเสมออย่าไปเกียดคร้านเพราะว่าตนนั้นมันมีกรรมมีเวรติดตัวอยู่เ,เพียรพยายามภาวนาเนื้อแผ่เมตตาจิตต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเลื่อยไปถ้าบุคคลใดเพียรพยายามเจริญเมตตาแผ่เมตตีจิตอุทิศส่วนกุศลไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรู ดังกล่าวมานั้นนะ่ะนั่นแหละบาปกรรมที่ได้ลุ่มหลงกระทำมานั้นมันก็จะค่อยเบาบางไปเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าว่าใครไม่ได้ไหว้พระไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาไม่ได้ฝึกใจให้สงบไม่ได้เจริญเมตตาดังกล่าวมานั้นนะ่ะบาปกรรมที่บุคคลผู้นั้นได้ลุ่มหลงกระทำมานั้นมันจักไม่หมดไปจากกิจใจของผู้นั้นเลย มันจะติดสอยห้อยตามอยู่งั้นแหละเมื่อหา,หากว่าบุญเก่าที่ตนได้ทำมาแต่ชาติก่อนนั้นหมดลงเมื่อใดแล้วบานี่บาปใหม่บาปกรรมอันที่ตนทำเอาใหม่นี้ก็มีโอกาสให้ผลสืบต่อเลยอะ่ะนั่นแหละก็หมายความว่าเมื่อบุคคลหมดบุญแล้วก็ตายพอจิตวิญ,ญญาณออกจากร่างนี้บาปอากุศลที่ตนํำมามันก็รองรับเอาไปเลยอ มันเป็นอย่างนั้นตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นะ,ะพระองค์เจ้าตัดสรู้แจ้งแทงตลอดจริงๆเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษหมดเนีย่ยเมื่อพระองค์ไม่รู้แจ้งเรื่องหมดนี่้วพระองค์ไม่สามารถที่จะละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปได้เลยพระองค์ก็ละตั้งแต่ต้นนี่แหละไปก่อนละตั้งแต่บาปเอาคุณสต่างๆไปเรื่อยอจนว่า รวบรวมบุญกุศลบารมีธรรมที่ได้สั่งสมอรมมาแต่อาเนกาชาตินั่ะมารวมกำลังกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้แล้วในเดือนหกเพนประจัน์เต็มดวงครั้งกันนู่นนั่นแหละพระบารมีธรรมของพระอ,องค์น่ะจึงได้คำจัดอาสวะกิเลสบาประรมรต่างต่างเหล่านั้นให้ระงับดับไป ดังที่เราจะได้รู้ได้ฟังกันมาอยู่ไม่ใช่เหรอตอนปฐมยามที่พระองค์เริ่มเจริญสมถะเข้าไปนั่นอ่มานมานคือกิเลสบาปรธรรมนั่นเองเนี่ยนั่นมันก็ยกพวกกันมามาขู่เข็นพระองค์ขับไล่พระองค์ให้เสด็จหนีออกจากแทนบัลลังก์นั้นนี่จะจะไม่ให้พระองค์เจ้าใจ บรรลุสัมมาสัมโพธิญานเลยอ,ะอ่ะก็นั้นแหละเรื่องกิเลสบาปพพธรรมอ,อ,อย่าไปเข้าใจว่ามันจะหมดไปสิ้นไปได้ง่ายๆเมื่อไรอะ่ะตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอแทนนะก่อนตัดสรุสัมมาสัมพธิญานเนี่ยพระองค์ก็ยังได้เผชิญกับกิเลสบาปธรรมเหล่านี้นะ,ะคำว่ามาน,นั่นก็คือบาปนั่นเองเนี่ ไม่ใช่อื่นกายบาปกับกิเลสมันก็อันเดียวกันนั่นแหละผสมประสานกันอยู่นั่นแหละเพราะการที่บุคคลยังมีกิเลสกิเลสพาให้ไปเกิดแก่เจ็บตายอยู่นั่นนะนักปราชญ์ท่านกล่าวว่ายังเป็นบาปอยู่นั่นแหละย,ยังมีบาปติดตัวอยูอ่เพราะว่ากิเลสมันนำไปให้เกิดเป็นรูปเป็นน้ำนี้ขึ้นมาแล้ว พอจเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาไอ้ใจของผู้นั้นก็มีแล้วนี่แสดงออกมาแล้วแสดงความโลภความโกรธความหลงออกมาแล้วตั้งแต่เป็นเด็กนู้นนะแต่เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยใครทําอะไรไม่ชอบใจแล้วก็โกรธร้องไห้ทําอะไรเพื่อไม่ได้นะเอาร้องไห้เข้าไปเป็นประมาณอา้าวถ้าเด็กคนไหนมันพูดได้แล้วอย่างนี้มักดาแช่งอะไรไปนะสังเกตดูสิ นั่นแหละกิเลสมันติดตามมาทั้งแต่ชาติก่อนนู่นมันติดตามดวงกิัน่นมาเพราะมันเกิดเป็นคนมาพอพูดได้เท่านั้นแหละมันแสดงบทบาทออกมาเลยอันนี้แหละ <c oughs> เพราะฉะนั้นนะ่ะผู้ที่ท่านพิยณาเห็นทำอันลึกซึ้งท่านจึงเบื่อหน่าย ในการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏิสงสารนี้นะเพราะว่าบางชาติมันก็ลงไปทำบาปทำกรรมแล้วบาปกรรมนั้นมันก็นำไปสู่ทุกขติภูมิใดภูมินึ่งถ้าบาปหนักก็ไปนรกถ้าบาปเบาก็เป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์ดิัรฉชานบ้างนี่แหละ การเกิดนี่จึงชื่อว่ามันเป็นของไม่แน่นอนเลยอ่ะถ้าผูใ้ใดสะสมบาปอากุศลไว้ในใจแล้วมันก็จะต้องได้ไปเกิดในภูมิทั้งสี่นั้นภูมิใดภูมิหนึ่งะเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่ามันจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เลื่อยไปนะไม่แล้วถ้าผู้นั้นมีบาปอากุศลติดตัวอยู่่ะ มันจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างนี้ไม่ได้ก่อนก็ต้องไปเสวยผลของบาปเสียก่อนแล้วเมื่อบาปกรรมนั้นหมดอายุมันลงเมื่อใดบุญที่ตนทำมานั้นมันก็ให้ผลสืบต่อเมื่อนั้นแหละถึงจะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกแสดงว่าบุญที่บุคคลกระทำนี่มันก็ไม่สูญหาย ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นทำบาปมากกว่ากว่าบุญนจะไปเสวยผลของบาปนั้นก่อนแต่บุญมันก็รอคอยอยู่นั้นแหละต,ต่อเมื่อหมดอายุของบาปแล้วบุญนั้นจึงได้ให้ผลสืบต่อไปแต่ถ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสด้วยว่าถ้าบุคคลใดไม่ได้ทำบุญกุศลเสียเลยแล้วทำแต่บาปอย่างนี้นะ แล้วแล้วบุญกุศลในชาติก่อนนอนก็นหมดลงแล้วแล้วชาตินี้ก็ไม่ได้ทําไว้อย่างเนี้ยวันนี้พอพอตายลงอย่างนี้พอตายลง, <c oughs> ยลงก็ไปสู่นรกเมื่อไปสู่นรกแล้วไม่มีกําหนดหมายว่าจะได้พ้นจากนารกเมื่อไรพราะเหตุว่าผู้นั้นไม่มีบุญกุศลที่จะคอยให้ผลสืบต่อ ได้เลยนี่มันเป็นอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นอภุตกาศเศรษฐีที่เคยแสดงให้ฟังมาบ่อยๆมีสมบัติตั้งสี่สิบโกดแล้วตนีเหนียวนั้นไม่ได้ทำบุญนำทานอะไรเลยเกิดมาในพบพระพ,พุทธเจ้าแท้ๆอยู่โทเมืองสาวถถีนั่นแหละไม่ได้ทำบุญนำทานอะไรเลยอันนี้บุญกุศลที่ ตกแต่งให้เป็นเศรษฐีมาแล้วสังเกตชาตินั้นหมดลงในชาตินั้นเลยแล้วในชาติปัจจุบันนั้นก็ไม่ได้ทาบุญอะไรแม้แต่น้อยเดียวพอตายแล้วก็ไปตกมาหาโลรนะูวนรกนุ่นพระเจ้าประเสริที่กุศลเสด็จไปทูลถามพระองค์สาเหตุเรื่องนี้มันจะปรากฏนะองค์เจ้าตระว่าอาบุตรเรษฐีนี่ ไม่ได้ทําบุญกุศลอะไรในน้อยหนึ่งเลยในปัจจุบันนี้แล้วบุญเก่าที่ทํามาแต่ก่อนก็หมดลงแล้วพระเจ้าประเสริฐทีกุศลอยง่ด้ทูลถามว่าแล้วเมื่อไรเขาจะได้พ้นไปไม่มีกําหนดพ้นเลยเพราะว่าเขาไม่มีบุญกุศลอะไรจะจูงเขาออกจากนรกได้เลยอย่างนี้นะเออพราะฉะนั้นแหละ <c oughs> เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายได้ทราบอย่างนี้แล้วอย่าพากันนิ้งโน่นใจกระจึงได้ไหวพระภาวนาฝึก,กจิตใจของตนให้มันตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนาไกลแก่สามประการนี้ว่าถือเอาว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐจริงๆแหละฝึก,กจิตใจนี้ให้มันทำความพอใจในบุญกุศลที่ตนกระทำบำเพ็ญมา นับแต่การให้ทานการรักษาศีลการกราบการไหว้การภาวนาทำใจให้สงบระง,งับลงไปหมู่นี้ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นเลยเรามาทำความชื่นชมยินดีในความดีที่เรากระทำมานี่เพ่งอยู่ภายในนั้นจนว่าใจมันสงบลงไปด้วยอำนาจแห่งบุญคุณนี่แหละเมื่อเราเพ่ง ทำความยินดีในบุญในคุณนี้มากๆเข้านะใจมันสงบลงได้เลยมันจะไม่ปรุงแต่งไปในเรื่องอื่นใดมันจะไม่ทะยอยทะยานดิ้นลนไปกับเรื่องภายนอกเลยเพราะว่ามันเห็นอำนาจแห่งบุญและคุณเนี่ยเมื่อบางเกิดขึ้นในจิตใจแล้วทำใจให้เย็นทำใจให้สบายทำใจให้อบอิม่มอ,อย่างนี้แล้วก็เจริญปัญญาต่อ เมื่อใจสบายแล้วก็พิจารณาธาตุสีขันห้าอันนี้ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกครั้งอนาตาเสมอเสมอไปอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเป็นของของเราอะ่ะเมื่อเห็นแจ้งอย่างว่าแล้วก็ปงก็วางทำใจให้รวมเป็นหนึ่งลงไปพร้อมด้วยญานความรู้อันนี้แหละเป็นข้อปฏิบัติในพุทธศาสนา ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้